เฮ้ยมึงงานเสร็จแล้ว
เออโอเค
ไหวปะเนี่ย
ไหวไหวไหวเดี๋ยว ได้อยู่อ่ะเมื่อคืนมันงานเยอะว่ะช่วงนี้
เราจะกลับยังไงอ่ะให้ไปส่งปะ
ก็ ไม่ไม่เป็นไรกูเอารถมาเองอ่ะ
จะกลับสภาพนี้เหรอ
เออได้กูว่ากูไหวนะจริงๆแล้วอ่ะ
กูไปส่งได้นะเพื่อนงานเสร็จพอดีเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับเองก็ได้เนี่ยกูเอารถมาด้วย
ไหวแน่นะ
เออไหว
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้
โอเคโอเคบ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่า
จะกลับจริงดิให้กูไปส่งปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับไปแป๊บเดียวเอง
สภาพแบบนี้อ่ะเหรอ
เออ
ไหนหมวกกันน็อกอ่ะ
ไม่ได้เอามา
มันอันตรายนะเว้ยกูไปส่งได้นะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวบ้านกูอยู่แค่นี้เอง
มั่นใจจริงนะ
เออ
โอเคยังไงโทรมาด้วยแล้วกันนะถ้าถึงบ้านอ่ะ
ได้ได้
โอเคโอเคบายบาย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณ คุณ เอาเฮ้ย
หมวกกันน็อกอ่ะ
ไม่ได้เอามา
มันอันตรายนะเว้ยกูไปส่งได้นะ
ฮัลโหลค่ะ รถพยาบาลหรือเปล่าคะ